สวัสดีค่ะ พาดูความน่ารักของเด็กๆตามเคยค่ะ สตูลน้อยกำลังเล่นสไลเดอร์กับพี่ๆ เล่นสไลเดอร์แล้วก็เล่น เอ่อ อะไรนะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยค่ะ พอดีแม่เอากุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมัดไว้ให้ เมื่อกี้เล่นกัน พอแม่มาถ่ายแยกย้ายเลยค่ะ วงแตกเลย ไม่เป็นใจช่วยแม่ทำงานเลยนะลูกนะ พวกเราเนี่ย ฮะ ไม่มีใครเล่นหนูเล่นคนเดียวก็ได้แม่ สาวน้อย นับวันยิ่งสวยขึ้นทุกวันค่ะ เห็นสตูลน้อยเรามีความสุขก็มีความสุขตามค่ะ น้องมีความสุข และเดี๋ยวนี้ก็เล่นกับพี่ๆกันได้หมดแล้วทั้งสตูลสตัง พากันเล่นกับพี่ๆ สนุกคึกคักอยู่คนเดียว ช่วงนี้โทรศัพท์แม่กิ่งพังค่ะ โทรศัพท์แม่กิ่งไม่ค่อยดี อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเพลงนะคะ แต่ละคน แต่ละคนก็เกือกกิ้งเกือกกิ้ง สตังไม่มาเล่นกับสตูลเหรอลูก ฮะ ฮะ ส่วนทองเต็มของเราก็มีความสุข เกือกกิ้ง เกือกกิ้งมากมายค่ะ ดูแต่ละคน แม่ทองมารอคิวก่อนนะ ขอทองเต็มอยู่ในอ่างก่อนนะแม่นะ ดูนะคะ เห็นเด็กๆชอบอ่างนี้มากค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแม่กิ่งได้มีโอกาสไปบ้านเพื่อนอีกเดี๋ยวแม่กิ่งจะซื้อแบบนี้มาให้เด็กๆอีกค่ะ มันอาจจะเย็นด้วยมั้งคะแม่กิ่งว่าเขาก็เลยชอบมานอนกัน พอดีอันนี้แม่กิ่งไม่ได้ซื้อเขาแถมมาให้แม่กิ่ง พอดีแม่กิ่งซื้อโอ่งแม่กิ่งก็เลยขอของแถมเขา เขาก็เลยแถมอันนี้มาให้ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าไปก็ซื้อมาให้เด็กๆนอนแบบนี้กันดีกว่า เพราะว่าดูแล้วชอบมากมาย กลุ่มนี้ก็ยังเล่นกันไม่เลิกค่ะ พี่ๆมารวมตัวเล่นด้วยละ สนุกคึกคักคึกคักเล่นสไลเดอร์กัน เมื่อคืนนี้แม่กิ่งให้สตูลไปเล่นในห้องนอนแม่กิ่งค่ะ เล่นสนุกคึกคักมาก และเดี๋ยวนี้เขาสองคนทั้งสตูลสตางค์ก็จะชอบขึ้นไปเล่นข้างบน ดูลีลา เวลาเห็นเขามีความสุขแบบนี้นึกถึงนึกถึงภาพ เอ่อคลิปที่เมื่อวานที่แม่กิ่งให้ดูค่ะ ที่ภาพที่น้องแบบเกิดกังตัวเล็กพุงป่อง แล้วก็ หางก็เกิดกังไปด้วยอึด้วยฉี่ ตัวก็เกิดกังแทบ และขนติดกันไปหมดเลยค่ะนึกถึงตอนนั้นแล้วก็มานึกถึงภาพตอนนี้นะคะ ว่าความเปลี่ยนแปลงของน้องแบบ ไม่คิดว่าน้องจะมีวันนี้ค่ะ สมแล้วที่เราให้ฉายากันว่าแมวเก้าชีวิต สำหรับสตูลน้อย แล้วน้องก็แข็งแรงมากค่ะ แข็งแรงสดใสเป็นเด็กร่าเริงค่ะ น้องเดินทางมาไกลจากสตูลทั้งๆที่ร่างกายก็อ่อนแอตอนที่น้องเดินทาง เพราะว่าอาการที่น้องเป็นน้องเป็นตั้งแต่อยู่อยู่ที่สตูลแล้วค่ะ <laughs> ของอ้น ของอ้นกิ้งไปกิ้งมาตกค่ะดีนะ ดีนะขารองรับทันนะลูกนะโอ้ยลูกสาวแม่เนี่ยเดี๋ยววันนี้แม่พาไปหาหมอนะลูกนะ เดี๋ยววันนี้น่าจะไปตัดไหมได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาสามสาวของเราไปตัดไหม กิ้งไปกิ้งมาตก อ่ะสตางค์ก็เล่นอยู่มุมนู้นสตูลเล่นอยู่มุมนี้ และพี่ๆสามกุมารตอนนี้ก็เล่นกับน้องๆค่ะ เล่นกับน้องๆได้ดีมากน่ารักมากค่ะ ช่วงนี้ก็มีแต่แมวเด็กที่ลำบากเยอะค่ะ แมวเด็กที่ขาดที่อยู่อาศัย มี เอฟ ซี หลายท่านแล้วก็มีเพื่อนแม่กิ่งเขาก็ติดต่อแม่กิ่งมาเหมือนกันแม่กิ่งบอกว่า ขอเบรกก่อนขอยังไม่อยากจะรับรู้เพราะว่า คือรับรู้แล้วก็อดสงสารไม่ได้ เดี๋ยวแม่กิ่งก็จะใจอ่อนอีกค่ะก็คือตอนนี้คือมันมันเยอะแล้วใจอ่อนไม่ไหวแล้ว ก็เลยบอกเพื่อนว่าถ้าเลี้ยงได้ก็เลี้ยงไปเพราะของเขามีแล้วเจ็ดตัว แต่เขาก็ไม่อยากจะได้เพิ่มอีกประมาณอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้แม่กิ่งให้ดูคลิปของสตูลน้อยเล่นคนเดียวสนุกอย่าง เพลินๆไปเลยนะคะ ดูกันยาวๆไปเลยค่ะ <coughs> แล้วคลิปของเราช่วงนี้ก็จะไม่มีการตัดต่อค่ะก็คือจะดูกันแบบ ยาวๆไปเลยเพราะว่า โทรศัพท์แม่กิ่งไม่ค่อยดีค่ะช่วงนี้ โทรศัพท์ไม่ดี ยังไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงเหมือนกัน อย่าเพิ่งเบื่อสตูลนะคะนะลูกนะแม่แม่อย่าเพิ่งเบื่อสตูลนะคะดูสตูลเล่นก่อน โทรศัพท์แม่เริ่มพังแล้ว เหนื่อยยังลูกฮะ เหนื่อยยังสตูลเหนื่อยยัง ยังแม่ยัง ยังแรงดีอยู่ เล่นนานแล้วนะคะเนี่ย อืมสตังสำรวจตรงโน้นทีตรงนี้ที ไม่ยอมมาเล่นกับสตูลสักทีสตังน้อย ส่วนพี่ๆก็นอนตามอัธยาศัยค่ะ พี่ทองมั่น แล้วก็กลุ่มโน้น ต่างคนต่างเล่นค่ะเล่นมุมใครมุมมันกลุ่มโน้นก็เล่นอยู่โซนข้างหลัง อุ้ยจ๊ะ แม่เสือสาวของแม่เนี่ยเฮ้ อุ้ยแม่ทองมาของเรา นับวันยิ่งน่ารักค่ะแม่ทองมา อ่าอ่ามาเล่นด้วยกันแล้วครับสตังมาเล่นกับสตูลแล้วครับ อ่าพอสตังมาเล่นด้วยหมดแรงเลยเหรอลูกฮะ หืมสตังมาเล่นด้วยหมดแรงเลย <laughs> สไลด์ลงมา <laughs> สไลด์ลงมาปั้มกันต่อ ความสุขของเด็กๆค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่กิ่งแล้วก็เด็กๆตระกูลทองด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่คอยรับดูรับชมคลิปให้เด็กๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ